ชค่ะจริงไหมคะ
อ้ายท่านนายกค่ะ วิกลจริตหรือเปล่าคะวิกลจริตหรือเปล่าคะ คือคุณสมบัติผู้นำนี้ พยายามหาก็ยังหาไม่ได้นะคะ ไม่ปกติอ่ะมีบุคลิกภาพที่ไม่ปกติท่านต้องพัฒนาตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองแล้วก็ คิดว่าการที่ท่านอยู่ในสังคมปิด คือยังอยู่ในบ้านหลวงยังอยู่ในกองทัพยังอยู่ในท่านอยู่ในสังคมปิดท่านไม่ได้เรียนรู้สภาพความเป็นจริงภายนอกนะ คือยังอยู่ในสภาพใช่ครับผมเหมาะสมครับท่านใช่ครับนายอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะ ที่เห็นสื่อหลายที่ที่เขารวบรวมอ่ารวบรวมกริยาอาการมารยาทต่างๆรวบรวมเอาจริงๆนะอย่าว่าแต่ผู้นำเลยแม้กระทั่งเราพวกเราน้องๆที่เราเป็นคนธรรมดาเราก็ต้องมีมารยาทใช่ไหมคะมารยาทในสังคมอ่ะแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำระดับผู้นำประเทศเนี่ยนะคะจะต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรม มีมารยาทสังคมต้องเด่นชัดเป็นที่ประจักษ์มีในระดับที่มันสูงกว่าคนธรรมดาหลายๆเท่าก็ผู้นำก็คือเพชรยอดมงกุฎของประเทศนั้นๆน่ะแล้วจะมาทำให้นอกจากจะมีที่มาไม่ชอบการดำรงอยู่อย่างไม่ชอบแล้วระหว่างทางที่ท่านดำรงอยู่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้ประชาชนมาอายแทนท่านอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอคะดิฉันก็อายแทนมานานแล้วนะหรือว่าเป็นเพราะว่าประชาชนพวกเรามัวแต่ไปอายแทนคุณประยุทธ์ก็เลยไม่หัดอายเองสักทีนึงท่านต้องหัดอายเองได้แล้วนะคะครั้งล่าสุดที่เอาขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปฉีดใส่หน้านักข่าวเมื่อวานนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะกลายเป็นข่าวไป ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Reuters กระจายไปทั่วโลกเลยนะคะเป็นพฤติกรรมที่วิกลจริตหรือเปล่าคะไม่ปกติอ่ะมีบุคลิกภาพที่ไม่ปกติท่านต้องพัฒนาตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองแล้วก็ คิดว่าการที่ท่านอยู่ในสังคมปิด คือยังอยู่ในบ้านหลวงยังอยู่ในกองทัพยังอยู่ในท่านอยู่ในสังคมปิดท่านไม่ได้เรียนรู้สภาพความเป็นจริงภายนอกอยู่ในสภาพใช่ครับผมเหมาะสมครับท่านใช่ครับนายอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะท่านก็จะไม่ได้เรียนรู้โลกโลกของความเป็นจริง แล้วให้ไปเรียนรู้มารยาทผู้นำของประเทศอื่นๆในโลกด้วยนะคะอยากให้ประชาชนจดจำท่านแบบไหน ในอนาคต ดูอย่างนายกผู้นำหญิงของเยอรมันที่ออกจากตำแหน่งไปเห็นไหมคะประชาชนออกมานัดกันออกมายืนพร้อมเพรียงกันทุกบ้านริมระเบียงบ้านแล้วก็มาปรบมือ ให้เกียรติให้กำลังใจ กันต่อเนื่องนานหกนาที หรือท่านจะมีผู้นำเกาหลีเหนือเป็นไอดอลท่านก็ต้องเลือกเอามันเรียนรู้ไม่ยากหรอกถ้าถ้าถ้าท่านตั้งใจจะเรียนรู้นะ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยังขาดเหรอคะถามสิ่งที่พลเอกประยุทธ์มีจะง่ายกว่าไหมคะ คือ คือคุณสมบัติผู้นำนี้ พยายามหาก็ยังหาไม่ได้นะคะ การชี้หน้าผู้แทนราษฎรในสภา ซึ่งเขาก็ก็เคยโดนชี้หน้ามาแล้วนะคะ การไม่ให้เกียรติผู้แทนราษฎร การเดินมาตบไหล่ผู้แทนราษฎร ซึ่งตัวเองก็โดนมาแล้วในห้องอาหารสภา ท่านมาตบไหล่ คนที่เป็นสุภาพสตรีที่ไม่ได้รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวได้อย่างไรนะคะดิฉันไม่ใช่เพื่อนเล่น แล้วก็ไม่ใช่พลทหารในกองทัพด้วย มารยาทสังคมเล็กๆน้อยๆเท่านี้ คิดว่าท่านต้องเรียนรู้ อย่าทำให้อับอายมากไปกว่านี้เลยค่ะ ตัวเองก็เคยเคยคิดนะคะว่าทำไมความอดทนของของพวกเรามันสูงมากนะคะ อาจจะเป็นยังไงคนไทยเป็นคนคอมโพรไมซ์ไม่ค่อยถือสาแล้วก็ลืมง่ายหรือเปล่า คะ เอ่อ หรือว่า ช่องทางการแสดงออกก็อาจจะมีน้อยแต่จริงๆอ่ะเขาพูดกันในสภากาแฟ พูดกันใน วงทานข้าวกับเพื่อนๆเขาก็พูดกันอยู่ทั่วไป แม้กระทั่งพี่ว่านักข่าวเองหรือว่าใครเองก็ตามที่อยู่รอบๆท่านน่ะ อยู่บ้านก็วิจารณ์ท่านเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสังคมไทยไม่ ไม่ไม่ได้มีวัฒนธรรมของการพูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบเป็น interaction หรือว่าแสดงออกอย่างเปิดเผยมีวัฒนธรรมของความเกรงใจ อะไรอยู่เยอะอะค่ะ ก็ ไม่ไม่ไม่ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่กล้าพูดตรงๆต่อหน้าแต่ไปพูดลับหลังไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยไงคะหกเจ็ดปีที่ผ่านมาก็ถึงบอกว่าทำนิวโลตลอดเวลา